รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
If fear's what makes us decide.
สวัสดีครับ ผมนายกามารุซามาน อาวยอรอนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ชั้นปีที่สี่ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าคนทำข่าวที่นี่เขาทำงานกันเป็นยังไงนะครับ เชิญเลยครับ
Before you're old, you are young. Yeah, I'm still learning. I am falling down. Try and stop me, it feels so good to hit the ground.
จุดแรกที่เราเข้ามาในห้องข่าวครับ ก็คือจะมาเจอจุด ผู้ช่วยบรรณาธิการนะครับ สวัสดีครับพี่เพน
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่าเอ่อที่นี่เขาทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
อ๋อที่เอ่อตำแหน่งตรงผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวตรงนี้นะคะเอ่อจริงๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามีเรามีช่วงเวลาของเอ่อการออกอากาศข่าวเนี่ยสองช่วงก็คือช่วงของแหล่งข่าวเช้านี้กับช่วงของข่าวท้องถิ่นแล้วก็ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวเนี่ยก็มีหน้าที่เอ่อเป็นตัวจักรหนึ่งในการที่จะเอ่อ เอาข่าวจากต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อมาเตรียมลงในสคริปต์อะค่ะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวข้างนอกในแต่ละวันเป็นปัจจุบัน แต่ว่าสำหรับช่วงของบกข่าวผู้ช่วยบกข่าวตรงนี้นะคะก็คือโหลดข่าวจากห้าเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบน ที่ลงมาในถังข่าวตาม ที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะเพื่อจะให้ข่าวแต่ละวันที่เขาส่งมาเราก็จะมาเอาออกมาแล้วก็มา rewrite มาให้บกส่งไปให้บกข่าว rewrite ข่าวอีกทีหนึ่งเรียบเรียงข่าวใหม่นะคะ แล้วก็โหลดภาพออกมาเพื่อจะได้นำภาพเหล่านี้ไปประกอบข่าวที่บกประจำวันได้เลือกแล้วอะค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะปริ้นออกมาเป็นสคริปต์ข่าวเป็นข่าวๆไปแล้วก็ค่อยมารวบรวมกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงก่อนออกอากาศค่ะ
ครับเดี๋ยวต่อไปก็เราก็มาดูว่าในห้องตัดต่อเป็นยังไงบ้างครับ
House, et cetera, et cetera, et cetera.
นี่ก็เป็นห้องตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามครับว่าพี่เขาทำยังไงบ้างครับ สวัสดีครับพี่พิษ ครับอยากทราบว่าในห้องตัดตอนนี้เขาขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างครับ
ก็ห้องตัดข่าวก็ตัดด้วยระบบ non-linear ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ตัด ก็คือใช้ที่ตัดอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นโปรแกรม เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ตัดเสร็จก็ออกอากาศด้วยโปรแกรมนี้เช่นกันครับ
ขึ้นด้านบน
ก็ส่งสัญญาณโดยผ่านตัวแปลงสัญญาณจากระบบ ดี วี เป็น เอส ดี ไอ ซึ่งระบบออกอากาศของเราเป็นระบบ เอส ดี ไอ วันหนึ่งประมาณ เกือบเกือบสามสิบข่าว ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง แล้วแต่ว่าความยากง่ายของข่าวแล้วก็ ภาพที่ภาพต้นฉบับที่ที่ส่งมาที่ได้มา ครับ
ขอบคุณครับพี่พิษ
ค่ะ
ครับพี่ครับอยากทราบว่าบรรณาธิการมีขั้นตอนการทำงานยังไงบ้าง
บรรณาธิการข่าวก็เป็นเปรียบเสมือน เจ้าของประตูประตูหนึ่งอะนะคะที่คอยคัดเลือกข่าวสารจากแหล่งต่างๆซึ่งในห้องข่าวของเราเนี่ยก็จะมีคนส่งข่าวที่เรียกว่าในบทบาทของผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้ามาจำนวนมากทั้งจากพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนแล้วก็จากทั่วประเทศซึ่งเรารับผิดชอบในส่วนของข่าวท้องถิ่นแล้วก็ช่วงของจับกระแสทั่วไทยรวมไปถึงรายการแหลงข่าวเช้านี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับผู้รักษาประตูที่คอยคัดเลือกข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เดินทางเข้ามาก่อนจะนำเสนอไปสู่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
สวัสดีครับคุณน้องวีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากทราบว่าหน้าที่ของผู้สื่อข่าวนี้เขาทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
อ๋อหน้าที่ผู้สื่อข่าวเหรอคะก็ต้องไปค้นหาข่าวนะคะตามเราจะมีตามหมายที่บกบรรณาธิการข่าวนะคะบรรณาธิการข่าวใหญ่เขียนเอาไว้ว่านี่มีประเด็นข่าวอะไรบ้างหรือว่าคิดขึ้นมาใหม่ว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจหรือว่าเราอาจจะคิดเองก็ได้ว่ามีช่วงนี้สถานการณ์เป็นยังไงควรจะตามเรื่องอะไรแล้วก็ออกไปทำข่าวในพื้นที่กลับมาเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะไปทำมาแล้วก็มีเสียงสัมภาษณ์แล้วก็มานั่งดูเทปถอดเสียงสัมภาษณ์ใจความสำคัญของแหล่งข่าวเพื่อความน่าเชื่อถือจากนั้นเราก็จะต้องมานั่งรีไลน์ข่าวเขียนข่าวอะค่ะว่าข่าวที่เราไปทำมาเนี่ยใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมคะได้รวบรวมดูปุ๊บเราก็ปริ้นออกไปเพื่อที่จะให้บกข่าวเขาก็ไปเรียงเรียบเรียงตามความสำคัญของข่าวเพื่อออกอากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูว่า เขาอ่านข่าวกันยังไงบ้างครับเชิญครับนี่ก็เป็นห้องสตูนะครับห้องออกแอร์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับข้างในเขาทำงานกันยังไงครับ
I'm standing out in the street. The earth is moving. I feel it under my feet. And I'm still proving.
ครับเดี๋ยวเรามาถามว่าผู้ประกาศข่าวเขา ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
ร่วมเดินทางกับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ตัง
ความจริงแล้วก็ อ่าต้องรอข่าวจากทางด้านของบก รวมไปถึงข่าวของทีมข่าวที่เขาได้พิมพ์มาให้เป็นรูปแบบอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ในการทบทวนเรียบเรียงคำพูดเรียบเรียงในส่วนของที่มีอ่าถ้าเกิดว่ามีพิมพ์ตกพิมพ์หล่นเนี่ยก็จะได้อ่านให้ถูกต้องแล้วก็ตามหลักของการเป็นผู้ประกาศก็ต้องประกาศ ในคำพูดที่ถูกต้องไม่มีการผิดเพี้ยน แล้วก็อย่าให้ผิดตามหลักของภาษาไทยนั่นเองประมาณนั้นนะเนาะ
Human race, and I, I am falling down. Someday I live in
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในห้องนี้เขาเป็นห้องควบคุมการออกอากาศครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเขาทำงานกันยังไงบ้างครับ
And for now I'm falling down, down, down.
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำ ซี จี กันยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาทำพี่วิวนะครับ สวัสดีครับพี่วิว
ค่ะ
อยากทราบว่า เมื่อการทำ ซี จี นี้เขาทำยังไงบ้างครับ
อืมถามอย่างนี้เลยเหรอ <chuckles> เดี๋ยวนะ ก็เนี่ยมันจะมีสร้างเป็นเพจไว้แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ตามแบบเนี้ยมันจะมีสร้างเป็นเพจไว้ ก็จะพิมพ์หัวข้อข่าวแล้วก็พิมพ์เครดิตท้ายว่าข่าวเนี้ยมาจากไหนอืมพอถึงเวลาข่าวนี้ออกเราจดเลขไว้อะเราก็ take ตามเลขที่เราจดมันก็จะขึ้นว่าเราโชว์เพจนี้ข้อความนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้ชมมาก็คือกระบวนการทำข่าวของคนข่าวนะครับ กามารุซามานรายงาน
If fear's what makes us decide our future journey, well, I'm not along for the ride, 'cause I'm still yearning to try and touch the sun, my fingers burning. Before you're old, you are young. Yeah, I'm still learning. I
ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป
ดีใจนะครับที่เขาใจดีมากก็คือให้ประสบการณ์เราก็คือให้ความรู้แนะนำในการเป็นช่างภาพนะครับ ก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ไว้วางใจนะครับ ให้ผมหาประสบการณ์ฝึกงานที่เป็นระบบก็คือสามารถนำไปใช้ในชีวิต ในการทำงานต่อไปนะครับ ก็ อยากขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำให้ผม ก็คือเอ่ออาจารย์เคยบอกผมว่า ถ้าเราชอบ ที่เราฝึกงานที่ไหนก็ไปหาที่นั่นก็ผมก็ได้ค้นพบว่าที่นี่ก็คือ เป็นสิ่งที่ผม ชอบและอยากทำก็คือทางด้านทีวี ก็อยากขอบคุณอาจารย์และ พี่ๆฝ่ายข่าวทุกๆคนครับที่ไว้วางใจผมได้มาฝึกงานที่นี่สี่เดือนเต็มครับก็อยากขอบคุณนะครับช่อง NBT สุราษฎร์ธานีครับ
โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
สำหรับการมาฝึกงานของนักศึกษาฝึกงานที่ชื่อกามารูซามานนะคะ ตอนแรกก็ชื่อในจำยากมากก็เลยเรียกแต่ว่ากามากามาแล้วก็รูนะคะ แต่ว่า <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องของชื่อนะคะ สิ่งที่เห็นในความตั้งใจของกามารูซามานก็คือเขาเป็นคนมีศิลปะในการนำเสนอในการถ่ายทอดภาพข่าวออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ขนาดพี่ที่เป็นช่างภาพที่ดูแลเรื่องภาพโดยตรงเนี่ยก็ชมออกปากชมว่ามีความตั้งใจแล้วก็สามารถที่จะใช้เทคนิคการนำเสนอในในแง่ของภาพข่าวเนี่ยได้ดีโดยโดยให้พูดกันเล่นๆว่าให้ A บวกเลยค่ะ
ชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
สำหรับ น้องกามารูกามารุตใช่ไหมครับกามารุต เออผมก็เรียกชื่อยากเหมือนกันเรียกสั้นๆว่ากามาเหมือนกันก็ เห็นงานถ่ายภาพของน้องแล้วก็ การจัดองค์ประกอบของภาพนี่เรียกว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ถ้าทำงานไปเรื่อยๆใช้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยากให้เพิ่มในเรื่องของรายละเอียด รายละเอียดของภาพ ที่ที่มันมีมากขึ้นกว่าเดิม
เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ
สำหรับน้องกามารูซามานนะครับ ก็เข้ามาฝึกงานที่นี่ก็พร้อมๆกับวันที่ผมเข้าบรรจุที่นี่เหมือนกันก็ใกล้ๆกัน ผมก็เริ่มต้นเรียนรู้ประสบการณ์ทำงานที่ช่อง NBT สุราษฎร์ธานี ก็พร้อมๆกับน้องกามารูซามาน และช่วงหลังๆก็ได้ออกไปทำข่าวพร้อมๆกันบ่อยๆ ก็ถือว่าน้องกามารูซามานนี่ก็เป็นคนเก่งนะครับ เรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็มีมุมมองในการถ่ายภาพที่ที่ดี แล้วก็ สามารถถ่ายภาพได้สวยงามทีเดียว นะครับ ซึ่งหลังจากช่วงนี้ไปหลังจากที่น้องกามารูซามานฝึกงานเสร็จเรียบร้อย เราก็คงจะคิดถึงนะครับ น้องที่เคยได้ออกไปทำข่าวด้วยกัน ได้เป็นผมเป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็มีน้องเป็นช่างภาพคู่กันนะครับ เราก็คงขาดมือดีๆไปอีกคนนึง นะครับ แต่ยังไงก็หวังว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ อยากก็อยากให้น้องกามารูซามานเข้ามาทำงานที่นี่นะฮะ มาทำงานร่วมกัน มาช่วยกันพัฒนาช่อง NBT สุราษฎร์ของเราให้มีความก้าวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายข่าวหรือฝ่ายรายการนะครับ ยินดีต้อนรับน้องเสมอนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่ไว้วางใจสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยต่อเนื่องกันมายาวนานหลายปี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงตัวผมเองด้วย ที่ครั้งหนึ่งก็เป็นอดีตนักศึกษาของมหาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่นี่ทำให้ผมได้มีอาชีพมีหน้าที่การงานจนถึงทุกวันนี้ การที่มีนักศึกษามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เราจึงไม่ถือว่าท่านเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา แต่เราถือว่าท่านคือผู้ร่วมหน้าที่ ผู้ที่จะช่วยปฏิบัติหน้าที่ช่วยเติมเต็ม บุคลากรของเราในการทำหน้าที่ จะเห็นได้ว่าบุคลากรของเราที่นี่ทุกคนทำกันหลายหน้าที่ทำกันหลายตำแหน่ง ตามที่น้องได้เข้ามาฝึกประสบการณ์ที่นี่ น้องก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำหน้าที่ วันแรกๆเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นนักศึกษา มารอคำสั่งจากพี่ๆจากผู้บังคับบัญชา แต่สำหรับน้องลุกของเราอยู่ไปนะครับ เขาก็ซึมซับจากการเป็นนักศึกษาที่จะต้องคอยถามอคอยรับคำสั่ง ก็กลายเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ไปโดยปริยาย โดยทำหน้าที่โดยไม่ต้องรับคำสั่ง มีความกระตือรือร้นในการทำหน้าที่ของตัวเอง รู้สึกว่าอาจจะลืมบทบาทการเป็นนักศึกษากลายเป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติหน้าที่ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งนี้ไปแล้ว แต่พอปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่ใช่ว่า ทำได้อย่างเดียว มันต้องทำได้ดีด้วย โดยเฉพาะตัวน้องลุกก็สามารถทำได้ดีในบทบาทหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายนั่นคือการเป็นช่างภาพ ผมก็ทราบว่าน้องไม่ได้เรียนช่างภาพมาโดยตรง แต่ถ้ามองจากภาพถ่ายที่เขาถ่ายข่าวออกมา ก็ถือว่าสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆ มองรับทราบความรู้จากพี่ๆที่เขาถ่ายทอดให้ รวมถึงประสบการณ์ที่เราออกไปเจอเอง สามารถมาประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดี ก็ขอชื่นชมครับ และก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องโชคดีในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งที่ไว้วางใจสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งนี้ โอกาสหน้าคงจะได้พบกับ นักศึกษาที่มีคุณภาพอย่างน้องลุกมาฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้อีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ
น้ำตา ให้สาใจ นอนตาหลับแล้วจากนี้ ไม่มีอะไรติดค้างทุกที่ผ่านปล่อยวางเอาไว้ข้างหลัง ชีวิตที่มี จากนี้แม้ไม่จีรัง แต่ยังได้ทำตามฝันให้เป็นดังใจ
ครับสำหรับการเข้ามาฝึกงานของ กามารูซามานเนี่ยนะครับ ก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้ก็ คิดว่าฝึกงานทำข่าวทั่วไป แต่พอเขาได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการ ถ่ายภาพการตัดต่อก็เห็นว่ามีการพัฒนาการแล้วก็ฝีมือการถ่ายภาพเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างดีหมายความว่าถ้าออกไป ทำงานประกอบอาชีพ หรือโดยเฉพาะ การมาทำข่าวเนี่ยในลักษณะการถ่ายแบบเป็นช็อตการถ่ายแบบมีสาระมีเนื้อหาที่ตรงเนี่ย แน่นอนว่าไม่ไม่ตกงานนะครับ มีงานทำแน่นอนในตรงนี้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอยู่ตั้งนานก็ยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งเห็นว่าการพัฒนาการแล้วก็การฝึกฝนตนการ เอาใจใส่ในงานเนี่ยก็จะทำให้มีอนาคตมากขึ้นก็ ก็ขอชมเชยนะครับ แล้วก็ ในอนาคตข้างหน้าก็คิดว่าก็จะเป็นคนที่ทำงานในลักษณะการถ่ายทอดภาพหรือข่าวออกไปแบบนี้นะครับ คือการสื่อสารเนี่ย ที่มีคุณภาพคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวั ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรามันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เราเลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคนเชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคนเชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
สี่ปีนี้มันนานแต่ว่า นานที่เราภูมิใจที่ลูกเราเรียนไม่มีนิสัยเกเรแบบไม่ดีเหมือนเด็กอื่นๆมา เราก็รู้สึกดีใจมากที่ลูกชายของเรากำลังเรียนก็ตั้งใจเรียน ผมขอขอบคุณ NBT ที่ให้ประสบการณ์ความรู้กับลูกชายที่ฝึกงานอยู่ที่กับช่อง
สำคัญให้บางคนยอมทอดใจ
ดวงตะวัน คืบคลานเข้ามา ดาวเริ่มล้าโรยแรงเอ่ยปากบอกลา มีร่องรอย จากทานน้ำตา ที่เคยไหลล้นมา ไม่หยุดยั้ง ความบอบช้ำเริ่มผ่อนคลายทรมานเริ่มจาง ในท่ามกลางไออุ่นจากดวงตะวัน คงยังอีกเพียงไม่นาน คงอีกเพียงไม่นานฉันรอ เรื่องราว ราวรานพ้นผ่าน
มีความตั้งใจแล้วก็สามารถที่จะใช้เทคนิคการนำเสนอในในแง่ของภาพข่าวเนี่ย
หวังว่า คงไม่นาน คงอีกเพียงไม่นาน
ได้ดีโดยโดยให้พูดกันเล่นๆว่าให้
ร่องรอย
เอ บวกเลยค่ะ
น้ำตาจะลบเลือน
ข่าวพร้อมๆกันบ่อยๆ
วันที่พบเรื่องปวดใจเคยเป็นเพียงฝัน
ก็ถือว่าน้องกามาโรสมานนี่ก็เป็นคนเก่งนะครับ เรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็มีมุมมองในการถ่ายภาพที่ที่ดี
และหวังพบวันใหม่
แล้วก็ สามารถถ่ายภาพได้สวยงามทีเดียว
ที่คง
นะครับ
สวยงา
ก็ฝีมือการถ่ายภาพเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
ม
ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างดีหมายความว่าถ้าออกไป ทำงานประกอบอาชีพหรือโดยเฉพาะ
นานเท่าไร
การมาทำข่าวเนี่ย ในลักษณะการถ่ายแบบเป็นช็อตการถ่ายแบบมีสาระมีเนื้อหาที่ตรงเนี่ย
ที่ใจได้รอ รอให้ฟ้ามืดมัว
แน่นอนว่า ไม่ไม่ตกงานนะครับมีงานทำแน่นอนในตรงนี้นะครับ
จะเปลี่ยนผ่านไป คอยอดทน
โดยเฉพาะตัวน้องลุกก็สามารถทำได้ดีในบทบาทหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายนั่นคือการเป็นช่างภาพ
ปลอบโยนหัวใจ รอให้แสงวันใหม่
ผมก็ทราบว่าน้องไม่ได้เรียนช่างภาพมาโดยตรง แต่ถ้ามองจากภาพถ่ายที่เขาถ่ายข่าวออกมา
สาดส่อง มา
ก็ถือว่าสามารถเรียนรู้
ความบอบช้ำเริ่มผ่อนคลายทรมานเริ่มจาง
จากประสบการณ์จริงๆมอง รับทราบความรู้จากพี่ๆที่เขาถ่ายทอดให้
ในท่ามกลางไออุ่น
รวมถึงประสบการณ์ที่เราออกไปเจอเอง
จากดวงตะวัน
สามารถมาประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดี ก็ขอชื่นชมครับ
คงยังอีกเพียงไม่นาน
และก็ ท้ายนี้ก็ขอให้น้องโชคดี ในการประกอบอาชีพ
คงอีกเพียงไม่นาน